โจทย์ข้อที่สามของความน่าจะเป็นนะครับ โจทย์กำหนดให้ A และ B เป็นเหตุการณ์ใดๆในปริภูมิตัวอย่าง ถ้าอ่ามาดูความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A เท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ และความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ B เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วค่าที่น้อยที่สุดของความน่าจะเป็นของ A union B เท่ากับเท่าใด โอเคโจทย์ข้อนี้ก็ไม่ได้อะไรมากเนาะ ก็คือตรงนี้ พี เอ ให้มา พี บี ให้มา ถามว่าค่าที่น้อยที่สุดของ พี เอ union B ค่าน้อยสุด โอเค ถามว่ามันจะหาได้ยังไง อันดับแรกนะครับ น้องต้องนึกให้ออกว่า P ของ A union B ตรงนี้มีความสัมพันธ์ว่าอะไรละ มีความสัมพันธ์เท่ากับ พี เอ บวก พี บี ลบกับ P ของ A intersect B ใช่ไหมเอ่ย นี่ไงจะเห็นว่า พี เอ บอกยัง โจทย์บอกให้แล้วคือ ศูนย์จุดสามศูนย์ บวกกับ พี บี คืออะไร ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วลบกับ P ของ A intersect B นี่นะ ก็จะเป็นสูตรของ พี เอ union B นี่แหละหน้าตาของมันที่ออกมาในการแทนค่าสูตรออกมา ใส่กรอบเอาไว้ ทีนี้ต่อไปก็เป็นการวิเคราะห์ โอเค ที่จะวิเคราะห์วิเคราะห์ยังไงดี น้องครับลองสังเกตดูนะ ถ้าเกิด พี เอ พี่ใจตรงนี้ พี เอ ของพี่ใจคือ ศูนย์จุดสามศูนย์ มันจะเล็กใช่ไหม ถ้าเมื่อเทียบกับ พี บี ของเรา อีกตัวหนึ่ง ศูนย์จุดสี่ห้า เป็นไง ขนาดเราจะว่าคล้ายเซต ขนาดเซตของ พี บี จะมากกว่า พี เอ เพราะฉะนั้นพอเอากลับมา union กัน จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดว่าเซตข้างนอกเนี่ยคือของ พี บี ใช่ไหมเอ่ย พอการ union กันเนี่ย มันจะสามารถเกิดรูปแบบได้เป็นไงบ้าง รูปแบบแรกก็คือ พี เอ กับ พี บี อยู่แยกจากกัน นี่ไงเราพื้นที่ส่วนตรงนี้ หรือ ตรงนี้ อ่า พี เอ กับ พี บี โอเคไหม ตอนนี้คือส่วนที่ intersect กัน ไม่ใช่ intersect union กัน หรืออีกแบบหนึ่ง อ่า สังเกตดีๆนะ พี บี แล้วเอา พี เอ เนี่ยอยู่ข้างใน นั่นไง มันก็จะได้พื้นที่ที่ซ้ำกัน ใช่ไหม ทีนี้มาสังเกตดู แบบไหนที่วิธีที่จำนวนของตรงนี้ค่าของ พี เอ union B ที่มีค่าน้อยที่สุด เป็นไงสังเกตดูนะ นี่มันจะขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับตัวนี้เลย P ของ A intersect B เนาะ ถ้าเกิด intersect กันน้อยมาก เหมือนดูรูปแรก รูปที่หนึ่ง intersect กันได้อะไร มันได้ศูนย์ใช่ไหม พอได้ศูนย์ปุ๊บ โอเค บวกกันจะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยังเยอะอยู่ ทีนี้พอมาดูรูปที่สอง มันยังมีส่วนที่มันสองตรงเนี้ยมันซ้ำกันตรงกลางตรงเนี้ย ซ้ำกันอยู่ เนาะ เพราะจะถูกหักลบไป การที่ถูกหักลบแสดงว่าค่าจะลดน้อยลง ซึ่งวิธีสองต้องน้อยกว่าวิธีที่หนึ่ง ทีนี้มาดูวิธีที่สาม การ union กัน เห็นไหมจะเห็นว่า พี เอ ของเราเป็นไง เข้าไปสุดเลย การที่เข้าไปสุดคือส่วนที่มัน intersect กันเป็นไง ก็คือ พี เอ นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า พี เอ พอ intersect กัน พี เอ มันจะเป็นค่าที่ยังไงอ่ะ ติดลบ ติดลบเสร็จปุ๊บเป็นไง เพราะงั้น ส่วนที่มันทำให้เกิดน้อยที่สุดก็คือต้องถูกหักลบด้วยค่าที่มากที่สุด กลายเป็นว่า พี เอ intersect B จะกลายเป็นเท่าไหร่ จะต้องมีค่ากลายเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ นั่นเอง ซึ่งหมายความว่ามีค่ากับ พี เอ นั่นเอง เพราะฉะนั้นพอแทนค่ากลับเข้าไปนะ พี เอ union B จะเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ บวกกับ ศูนย์จุดสี่ห้า ลบกับ ศูนย์จุดสามศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลบจะหายไป เพราะคำตอบข้อนี้คืออะไร ศูนย์จุดสี่ห้า เสร็จแล้ว ทีนี้เนี่ยน้องน้องๆเนี่ยต้องระวังโจทย์นิดนึงนะ บางทีน้องๆคิดว่า อ๋อ เอามาลบกัน แทน พี เอ intersect B ให้เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า ถ้าเมื่อไหร่ทำเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า ก็คือจะผิดทันที เพราะว่าสังเกตดูจากรูปข้อนี้เป็นไง ตอนที่ A intersect B ตัวที่จะซ้ำกันมันคือ A ทั้งนั้น ไม่มี B มาเกี่ยวข้อง เนาะ เหตุผลก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ support มัน power เอ่อ ไม่ใช่ power เขาจะเป็นของ B โจทย์ให้มามีค่ามากกว่าของ A นะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกใช้ต้องเลือกดีๆนะครับ งั้นข้อนี้ข้อนี้ตอบว่า ศูนย์จุดสี่ห้า